ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอนวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพเรื่อง การหารร่วมกับการแข่งขันเป็นทีม จัดทำโดยนางประภาพรพวงใบดี ครูโรงเรียนวัดราษฎร์บำรุง ความเป็นมาและสภาพปัญหา นักเรียนส่วนมากมีความสามารถความสนใจในการเรียนรู้ที่แตกต่างหลากหลาย จึงทำให้เกิดปัญหาในการเรียนรู้ โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นกลุ่มทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันแต่ปรากฏว่านักเรียนร้อยละ ห้าสิบ มีผลการเรียนต่ำ ซึ่งพบว่าเนื้อหาเรื่อง การหาร นักเรียนทำคะแนนได้น้อยจึงเป็นตัวฉุดคะแนนในภาพรวมเมื่อวิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหาจึงพบว่าเกิดจากนักเรียนขาดทักษะในการคิดการคำนวณมีเจตคติที่ไม่ดีต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เกิดความเบื่อหน่ายในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ ดังนั้นครูผู้สอนจึงออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการหาร ร่วมกับเทคนิคการแข่งขันเป็นทีมมาประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาและส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ตลอดจนเป็นแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา ครูผู้สอนได้วางกรอบแนวคิดในการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ ด้วยชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการหารร่วมกับเทคนิคการแข่งขันเป็นทีมมาประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามมาใช้ในการประกอบการสอน ผลจากการจัดการเรียนการสอน กับกลุ่มเป้าหมายปรากฏว่าหลังจากใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการหารร่วมกับเทคนิคการแข่งขันเป็นทีมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่แล้วได้ค่าเฉลี่ยการประเมินผลก่อนเรียนหลัง ในภาพรวมเท่ากับ เก้าทับยี่สิบสี่ แสดงให้เห็นว่าหลังจากที่นักเรียนได้ผ่านกระบวนการเรียนรู้โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการหารร่วมกับเทคนิคการแข่งขันเป็นทีมแล้ว นักเรียนสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการเรียนรู้ตามผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง และสามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนกับนักเรียนในห้องเรียนโดยทั่วไปได้จริงประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ เรื่อง การหาร สอง เป็นแนวทางสำหรับครูผู้สอนคณิตศาสตร์ในการเลือกกิจกรรมการเรียนการสอน สาม เป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอนเรื่องการหารในสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ผู้สอนได้ทำการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางต่างๆ เช่น แผ่นพับผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ และผ่านกลุ่มไลน์ของครูและนักเรียน ทั้งนี้จากการทำกิจกรรมดังกล่าว ทำให้ข้าพเจ้าการได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลนวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนวัดราษฎร์บำรุง สำหรับการนำเสนอนวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ